ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอะครับ ผมไม่เคยเห็นเก้าอี้ที่ไหนมาก่อนครับ ที่มันสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้แบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแพทริกสอน TrickTrade และลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็มีช่องนะครับ PatrixTrade ในการให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเทรดและลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกานะครับ CryptoCurrency สามารถไปติดตามได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงโควิด เราทุกอย่างต้องทำบนออนไลน์หมด ผมก็ต้องอยู่หน้าจอคอมออนไลน์ทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยู่มากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อวันครับ ผมเนี่ยครับนั่งจ้องหน้าจอคอมเนี่ยครับแล้วเวลานั่งเทรดเนี่ยนะครับผมนั่งจ้องกราฟแล้วงอตัวอย่างเงี้ยครับเพื่อดูกราฟเราไม่รู้ตัวครับว่าเรากำลังนั่งแบบผิดท่าอยู่อะครับ ผมอยากได้เก้าอี้อะครับที่แบบรองรับทุกอิริยาบถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบโยกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ปรับแขนได้นะครับ จริงๆผมก็อยากได้ไลบ้าตัวนี้เนี่ยแหละครับ คือเป็นเก้าอี้ตัวแรกในไทยครับที่ผมเห็นเลยนะครับที่มันมี body movement นะครับแบบนี้ครับอย่างกับเล่นเกมแบบขับมอไซค์นะครับโยกซ้ายโยกขวาได้ แล้วก็สามารถรองรับอะครับเหมือนกับมันไร้แรงโน้มถ่วงของโลกอะครับยิ่งมาใช้กับโต๊ะนะครับรุ่น เอ็ม ศูนย์ เก้า นะครับผมชอบมากๆเลยเพราะว่าเขามีระบบ ระบบ Dual Motor ที่ผมชอบมากๆครับเสียงมันเงียบมากๆเลยนะครับทำให้ไม่รบกวนสมาธิตอนที่ผมเทรดครับ การลงทุนนะครับที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดในโลกนะครับก็คือการลงทุนในตัวเองครับ ดังคำพูดที่เขาบอกว่า health is real wealth นะครับบางทีครับเรามีเงินนะครับ แต่เราอาจจะซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ คุณจะทำเงินอีกมากเท่าไหร่ก็ได้ครับ